สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะอาชีพรับทำกรอบรูปนี่นะคะจัดว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากจริงๆนะคะ รับรองว่าประกอบอาชีพนี้แล้วก็คงจะประสบความสำเร็จแหละค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาลู่ทางอยู่นะคะวันนี้นะ อย่างไรและจะต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้างติดตามชมค่ะ
การลงทุนครั้งแรกนะก็เริ่มจากต้องไปซื้ออุปกรณ์ทั้งหมด ก็เป็นเงิน เลข6หลักขึ้นไปนะก็คือก็ ไม่ได้ บันทึกเอาไว้แล้ว ก็มีซื้อเลื่อยซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างซื้อไม้ นี่การซื้อ ส่วนมากงานเราจะเดือนหนึ่งเราจะสั่งสักครั้งหนึ่งคือเราจะสั่งมากะมาให้พอจำนวนที่เราจะรับงาน ถ้าขาดเหลือก็สั่งใหม่
ราคาค่ากรอบรูปนั้นนะคะก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับประเภทของไม้ขนาดและความต้องการของลูกค้ารวมถึงความยากง่ายในการทำด้วยล่ะค่ะ การตีราคาประเภทของกรอบไม้นะคะเขาจะคิดหน่วยเป็นฟุต ไม้สีซึ่งทำจากไม้สนราคาก็ฟุตละ15 บาท และถ้าเป็นไม้สนที่มีลวดลายโดยทางร้านเนี่ยนะคะจะเป็นคนออกแบบเองก็จะคิดราคาเพิ่มขึ้นอีก5 บาทค่ะ ไม้สีหุนราคาฟุตละ30 บาทค่ะ ไม้เว้าราคาฟุตละ100 บาท และก็ไม้หลังเต่านะคะนี่ก็ราคาแพงหน่อย150 บาทค่ะ ไม้ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะทางร้านก็จะสั่งซื้อมาจาก3จุดใหญ่ๆคือถ้าเป็นไม้สักก็จะสั่งจากโรงงานแถวแถวบางโพนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไม้สีก็จะสั่งจากโรงงานแถวฝั่งธนแล้วก็บางบัวทองค่ะ ไม้สนสีนี้นะคะจะขายกันเป็นโหลโหลละ100 ถึง 300 บาทตามขนาดของไม้ค่ะ ไม้แต่ละประเภทจะซื้อมาตามจำนวนของงานในแต่ละครั้ง จะไม่นิยมซื้อเก็บเอาไว้ เนื่องจากว่ามีปัญหาในด้านภาษี และสถานที่เก็บรักษานะคะ
ผู้ชมคะอาชีพนี้จัดว่าเป็นอาชีพที่สนุกนะคะแล้วก็ไม่น่าเบื่อเพราะว่าเราจะได้ใช้จินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ผลงานของเราออกมาเป็นที่ถูกใจของลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจในกิจการนี้แล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะวันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ